ทุกคนบนโลกใบนี้วุ่นวายอะไรกันก็ไม่รู้ แต่ไม่มีใครสักคนเลยเหรอที่จะมา สอนเรื่องจิต ไม่ต้องสอนเรื่องอื่นสอนแต่เรื่องจิตสอน ทุกวันทุกขณะ สอนย้ำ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 ให้พวกเราฟังเรื่องจิต จนพวกเรามีความคุ้นชินกับจิตเข้าใจจิตเข้าใจเข้าใจจนทุกขณะจิตเรารู้จักแต่จิต จนเรารู้แจ้งทุกแง่มุมแห่งจิตจนเราสามารถใช้จิต ได้ทุกอย่างเลย ฝึกให้จิตมีญาณทัศนะอย่างรู้ทุกสรรพสิ่งทำได้หมดเลย พวกเรามีธาตุต้นกำเนิดที่มีพลานุภาพมากๆกันทุกคน จิตรู้ไหมว่าจิตมันสร้างทุกสรรพสิ่งได้หมดอะ ทั้งอนันตจักรวาลมันอยู่ในจิตเราทั้งหมดน่ะ แต่พวกเรากลับไม่รู้จักจิตใช้จิตไม่เป็นเลยฮะ นี่พูดให้มันแบบมีการใช้กันนะเนี่ย เหมือนกับเรามีร่างกายแต่เราใช้ร่างกายไม่เป็นอ่ะ เหมือนกับเรามี ความคิดมีจิตตสังขารเนี่ยเรามีจิตตสังขารแต่เราใช้ศักยภาพแห่งจิตตสังขารไม่เป็นอ่ะ เรามีทุกอย่างบริบูรณ์ไพบูลย์สมบูรณ์สุดๆเทคโนโลยีที่เลิศที่สุดก็คือจิตเรานี่แหละบอกให้ ทั้งอนันตจักรวาลอยู่ในจิตเราหมดอยากเห็นอะไรมันจะเห็นได้หมดอ่ะ มันรู้หมด มันสร้างได้หมด ดังบาลีกล่าวไว้ว่า มโนบุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ก่อนจะมีทุกสรรพสิ่งเนี่ยธรรมธาตุเนี่ยมันมีมาเรียบร้อยแล้วมันเป็นธาตุต้นกำเนิดมันเป็นใหญ่เป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยธรรมธาตุนี้ทั้งสิ้น เข้าใจไหมธรรมธาตุนี้คือ ธาตุต้นกำเนิด จิตเราคือธาตุชีวิตเป็นธาตุต้นกำเนิด มันสร้างนามธาตุขึ้นมา แล้วนามธาตุก็สร้างรูปธาตุขึ้นมาต่อ ทั้งอนันตจักรวาลนี่คือรูปธาตุ รูปธาตุทั้งหลายถูกสร้างขึ้นมาจากนามธาตุ ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังงาน แห่งธาตุต้นกำเนิด